มองพี่น้องเลิกกันมองนี่ละมองมาฆ่ากันอยู่นี่มากัน
ครับพอหาหรือว่าพอหาเราบ้างนี่
หาก็หาก็สองยุติแล้ว
ครับผู้นำเขาเป็นคุณสะอาดบ่ ตัวนี้ของน้องมี น้องน้องน้องนิลิน
ขออนุญาตเด้อ อาพี่ป้านาอา อ่าน้องๆนุ่งๆหนูๆอ่าขออนุญาตตั้งกองอำนวยการนำเพราะว่าคุยกันละไป
น้องมิลินบินทะลุฟ้าผู้ให้การสนับสนุนกับทีมงานของแอดเทวดา ขึ้นสูงสูงลงซาซาตกไกลๆได้หลายๆขอให้ทีมงานแอดเทวดาขวัญใจมหาชน จงโชคดี
สาม สองหนึ่ง ไป
ดันไปลูกดันได้
โอ้ติดตามสายหางแกงมืดวาด
ล่างงามงาม ล่างไปเรื่อยๆ ล่างซาซา กำลังได้สี่สิบ ห้าสิบตีลังกาเอ๊ะ หัวไฟแยมเปิดทันทีครับ ครับเผาหนาๆ เผาแล้วเบาเผาต่อไป
แอดเทวดานะครับบนฟ้านี่นะครับ
เป็นเหล้าสีสดสดเด้อแอด ครับเหล้าสีสดสดแต่การว่างหางหางดี ครับเบื้องต้นครับ
อ่ะ เบาได้นะครับแต่ก็ต้องเบิ่ง ระดับน้ำเพราะว่ามันเป็นบั้งไฟติดฐานนิดๆแต่ว่าความเบามีนะครับยี่ห้อหางก็ต้องสืบสำหรับแอดเทวดาเบิ่งกันไป
ครับเบาได้เบื้องระดับนะครับปลายฟันสุดๆนะครับ ก็เป็นน้องแฟนพันธุ์แท้นะครับระมัดระวังอีกข้อหนึ่งนะครับคือแบ่งพันปลอมนะครับ แบ่งพันปลอมระบาดนะครับ ครับกระดาษที่เพิ่นเอามาอันเป็นธนบัตรนี่มันเป็นสีมันอยากออกสียุ่ยๆจักหน่อยนะครับสีมันสีเข้มๆพี่น้องเบิ่งเด้อ ครับให้ความสนใจเบิ่งกันไปเรื่อยๆด้านซ้ายของกลุ่มควันที่มันย่อนๆลงมาครับ ครับเบาได้แต่ว่าเป็นบั้งไฟเล่าซอด ตามมาสิเป็นรูปลักษณ์แบบไหนครับ กับเวลาตอนนี้กำลังได้ร้อยครับ แปดสิบนะครับ
ร้อยแปดสิบ
ครับให้ความสนใจเด้อ ควันโค้งๆที่มันออกมาทางซ้ายพี่น้องหางอยู่ซ้ายออกมาครับ ครับความเบากับมีแต่ว่าตามมาบ่มีตัวทวนลมมันจะเป็นรูปลักษณ์แบบไหนให้ความสนใจด้วย คำว่าปีศาจหางนี่บ่ได้มาพอโชคช่วยนะครับ บ่สูงแต่เบา เบิ่งกันไปเรื่อยๆ หลากหลายตัวเลขที่พี่น้องคุยจา ฟังไปน้ำเบิ่งไปเรื่อยๆ ตาเป่านี่ชัดเจน คอยโยกคอยพลิกคอยวนไปตามลมเคลื่อนตามลมเบาๆ ครับเวลากำลังในสองร้อยสามสิบเด้อเบิ่งนะครับ ไหวบอกับเกิดนะครับ แต่ว่าสร้างนั่นเจ้าเพราะว่าช่างไม่ต่อย สองร้อยห้าสิบพัน ถ้าพี่น้องแต่เดี๋ยวเห็นควันโค้งๆนะมันจะอยู่ซ้ายออกมาไกลเติบนะครับ ครับให้ความสนใจนะครับให้ความสนใจเด้อ ครับเวลาในตอนนี้กำลังได้สองร้อยเจ็ดสิบห้านะครับ อีกร้อยหนึ่งไหวบ่น้อเนาะ ครับไหวบ่น้อทานเลย ครับเพราะว่าถ้ามันตามมาเป็นบั้งไฟ เล่ามันซอดนะครับตามมามันจะเป็นสีพื้นบ้านแน่อยู่เด้แต่เก่านะครับ มันจะมีเส้นควันไล่ขวางนะครับเส้นควันไล่ขวางขวาง ที่กินริมทั้งขวานะครับ ทางฝั่งขวาขวาสุดๆนี่นะครับ เคลื่อนโตมากำลังจะแตะ ครับกำลังได้สิบคะแนนนะครับเบื้องแล้วระดับพอๆเด้อ ครับกับตัวเลขที่ได้ยินเข้าหูน้อยๆไหมนี่ ครับระดับไม่พอครับตอนนี้กำลังได้ยี่สิบนะครับ ครับเพิ่งได้ห้าสิบฮอดบอนะครับ ตอนนี้กำลังได้สามสิบ ครับมันเป็นบังไฟเล่าขาดเล่าซอด ครับสี่สิบผ่าน
สามร้อยสี่สิบ
ยังทำเวลานะครับ ลดระดับต่ำลงมา เตอร์ สามร้อยห้าสิบ
สามร้อยห้าสิบแอดเทวดาบังที่สองนะครับ